ดูดวงราศีเมถุน รวยจนนับเงินไม่หยุด เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา ท่านจะทำสิ่งใดก็สมหวังดังใจหมาย เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุนโดดเด่นด้วยอำนาจบารมี ท่านจะทำอะไรก็สมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่ง โอกาสเข้ามาไม่มาก แต่ท่านก็ควรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วน เมื่อถึงเวลา จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด แต่ว่าณเวลานี้จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ก็ต้องอดทนครับ อดทนในโชคชะตา รวยจนนับเงินไม่หยุดจะกำลังจะเข้ามานะครับในโชคชะตาท่านจะเจอแต่เรื่องดีๆ ต่อจากนี้ไป เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านมีเฮกับเรื่องราวต่างๆ ดวงชะตาของท่านจะได้เจอแต่เรื่องข่าวดีอำนาจบารมีวาสนา จะมีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขความเจริญ อุปสรรคขวางกั้นข้างหน้าจะมาลายหายไปสิ้น อยู่ดีๆแสงสว่างก็บังเกิดขึ้นมาในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ไม่จำเป็นที่จะต้องปะทะกับเรื่องบางเรื่อง แสงสว่างกำลังจะเข้ามาเขาเรียกว่าคนกำลังจะรวย จะทำอะไรก็เฮงไปหมด ไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งที่เป็นไม่ดีนะครับ พวกอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆนะครับ เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน หลบหลีก ดวงชะตาของท่านเข้าสายธรรมะ สุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จ การบ้าระห่ำการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาในช่วงชะตาบางครั้ง เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องกล้าได้กล้าเสีย นะครับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง นะครับ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสุขเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรู้สึกว่ามีใครบางคนชวนท่านไปต่างแดน บางครั้งบางคราวท่านรู้สึกว่าบางครั้งบางคราวก็มันมีอะไรบางอย่างเข้ามากระซิบข้างหู เข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง บอกว่าพ่อ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างโยกย้ายกันดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณนะครับกุมารทองหรือว่าใครบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา จับเงินได้เงิน จับทองได้ทอง ช่วงชะตาช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมด ดวงชะตาตกตำแหน่งเงินไหลกองทองไหลมา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จรับทรัพย์โดยโชค เจริญรุ่งเรืองด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาของท่านมีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะมีข่าวดี การร่วมหุ้นการเจรจาต่อรองจะบรรลุผลเป็นไปได้ด้วยดี ผู้คนเยอะแยะมากมายจะนำเงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ท่าน การตึงเครียดกับปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลาย จะมีการปรับเปลี่ยนในโชคชะตา เพื่อนเก่าอาจจะเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง ในหัวคิดแต่เรื่องเงินจับเงินเหยียบเงินไว้ โชคชะตาช่วงนี้อาจจะต้องขี้เหนียว ประหยัดมัธยัสถ์เพื่อความประสบความสำเร็จของท่าน การถอนลมหายใจไม่ใช่เรื่องที่ดี นะครับทำจิตใจให้แช่มชื่นปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมชะตาชีวิตสุขสมหวังดังใจหมายทำสิ่งดีๆให้บังเกิดในโชคชะตา นะครับความสุขความราบรื่นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็มีเกิดขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับจะต้องระแวดระวังนะครับบ้านฟืนไฟระวังให้ดีครับ นะครับระแวดระวังจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาอาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้หนุนนำดวงชะตาความสุขความเจริญจะบังเกิด รับทรัพย์รวยโชค การประดิษฐ์ประดอยการรอคอยด้วยผลผลิต จะได้เป็นไปตามนั้นไม่ว่าท่านจะรอผลผลิตในการทำงานการงานการเงินบำเหน็จบำนาญจะได้เป็นไปตามนั้น การขาดจุดประสงค์หรือว่าการไม่มั่นใจ ก็ต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาของท่านอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีกระทันหัน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์โดยโชคครับ อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตายิ่งใหญ่ จะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรวยรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ไม่ติดขัดได้เปรียบชาวบ้านเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำขึ้นมาล้วนแล้วแต่เกิดผล ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาค้นหาค้นพบอะไรบางอย่างเข้ามาในชะตาชีวิต เจริญรุ่งเรืองจะทำอะไรก็ได้เปรียบ ค้นพบค้นเจอค้นหา ถ้าดวงชะตาท่านถูกปิดท่านต้องรีบปรับปรุงแก้ไขอย่างด่วน ด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาอุปสรรคอยู่ข้างหน้าให้เดินอ้อมไปอย่าเดินตรง ด้วยบุญกุศลว่าบารมีวาสนาปีศาจโมมารเข้ามากีดกั้นความรวยความเฮงความปังแต่ยังไงก็เอาท่านไม่อยู่ ประสบความสำเร็จความจริงจังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประหัตประหาร ความรักของท่านก็จะเป็นไปได้ด้วยดีความรักของคุณตกตำแหน่งแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาสนใจมายุ่งเกี่ยว ในโชคชะตาของท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านนี้ดี แต่ปัญหาหนึ่งชะตาจะต้องเกิดขึ้นด้วยอำนาจบารมีวาสนาจะต้องประหัตประหารใครบางคนบางทีก็ข้ามใครโดยไม่ใช่สาเหตุ จะต้องระแวดระวังคำพูดเจรจาเพราะว่าคำพูดของท่านฮึกเหิม ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาดจุดประสงค์ จะต้องเอาแน่เอานอนไม่ได้จะดีจะร้ายขึ้นอยู่กับตัวท่านท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับอยู่ในศีลธรรมจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นเศรษฐี มีโชคลาภมีเงินทองมีบุญกุศลวาสนา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาช่วงนี้ควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆสัตว์เลี้ยงของท่านจะนำพาอะไรบางอย่างเข้ามา แต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยตามมาด้วยความประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงไฟกำลังจะเปิดแสงสว่างในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังการเดินทางไกลเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะค้นพบอะไรบางอย่างการจัดแจงอาชีพที่2อาชีพที่1ประสบความสำเร็จอาชีพที่2กำลังตามมา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ไม่ได้พบกันมาเนิ่นนานแต่ในครั้งนี้กลับมีความสุขเป็นอย่างมาก การได้เจรจาต่อรองพูดคุยและเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนามาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินมาให้ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปทำธุรกิจ ติดต่อการค้าการงานการเงินแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ระแวดระวังกับเรื่องการเซ็นสัญญา การเซ็นค้ำสัญญาจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นระแวดระวังอาจจะมีการ หักหลังหลอกลวงแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนของท่านนะสิ ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนรอบกาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านตัวดวงชะตาของท่านมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านสิ่งที่ท่านเคยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้บุญกุศลนั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทำบุญถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทาน บุญกุศลจะหนุนนำดวงชะตาให้ท้ายปีท่านสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆจะบังเกิดเศรษฐีใหม่กำลังจะเข้ามาเงินจะหล่นลงจากฟ้านะครับระแวดระวังให้ดีความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีเข้ามาแก่ตัวท่านตลอดชีวิต นับเงินไม่หยุดราศีเมถุนเมื่อถึงเวลา เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนสายสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการ บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสมเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น